เอมมี่ ปล่อยภาพเด็ด เซ็กซี่ขั้นสุดจนสามียังทนไม่ไหว นักแสดงพิธีกรสาวสวยเอมมี่มรกตสแงดวีบที่นอกจากจะทำหน้าที่ในวงการอย่างเต็มที่ perfect สุดๆแล้ว ก็ยังทำหน้าที่แม่ภรรยาที่ดีมาโดยตลอด ทำหน้าที่หลายอย่างในวันเดียวกัน เธอก็ไม่แคร์ หาเวลาว่างจัดตารางวันเวลาเพื่อหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง หลังจากที่เธอคลอดลูกชายน้องสายน้ำก็จะเห็นว่าเธอไม่เคยปล่อยให้ตัวเองโทรมเลย ล่าสุดเอมมี่ปล่อยภาพแซ่บซีส นุ่งบิกินี่สีดำสุดหรู โพสท่าเผลอเผลอบนเรือกลางทะเล ระบุแคปชั่น สายน้ำ แม่ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงจะมาครูปเดียวแต่ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแห่เข้ามาส่งหัวใจ เมนไฟลุกสนั่น แม้กระทั่งสามีสุดที่รักเจมเข้ามาหยอดหวานหน้าร้อน ยกให้ไทย เซ็กซี่โดนใจ ยกให้เธอ